สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา
ประเทศเนปาลเนี่ยหลวงพ่อท่านบอกเป็นจุดกำเนิด กายลักษณะมหาบุรุษ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยคือกายเนื้อเนี่ย เกิดที่ประเทศนั้นที่ลุมพินี นะเป็นจุดกำเนิดเลย ดังนั้นเมื่อ จุดกำเนิดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากที่นั่น เมื่อถึงเวลาที่พุทธศาสนาสูญสิ้นไปจากประเทศเนปาล500 กว่าปี นะฮะ ถึงคราวที่ประเทศของเราเองเนี่ยพอเราจะสามารถตั้งหลักได้ ในเรื่องพุทธศาสนา สิ่งไหนที่เราสามารถตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินเกิดของพุทธศาสนาได้แผ่นดินแม่ได้ เป็นสิ่งที่หลวงพ่อท่าน คิดว่าในชีวิตของท่านท่านอยากจะกระทำ พอเราจะไปจัดบวชเองเนี่ย มันจัดร่วมโดยคนไทย ซึ่งประธานาธิบดีท่านก็ อยากรู้ว่าทำไมคนไทยมาจัดกิจกรรมในประเทศของท่าน ท่านก็เลยเชิญไปพบ พอเชิญไปพบตอนแรกท่านก็ไม่ค่อยยิ้ม แล้วท่านก็ถามว่าที่มาจัดนี่มีวัตถุประสงค์อะไร นะก็เลยบอกท่านว่า ก็ขอเป็นตัวแทนของชาว พุทธในเมืองไทย สิ่งแรกก็คือ อยาก แสดงความขอบคุณ ต่อ ชาวเนปาลทั้งประเทศ ที่ ได้ให้โอกาสบรรพบุรุษของท่าน นำคำสอนอันยิ่งใหญ่ คำสอนเพื่อสันติภาพ ไปสู่สุวรรณภูมิ ทำให้เมืองไทยก็อยู่กันด้วย การที่ไม่เบียดเบียนใคร เมืองไทยไม่คิดไปทำสงครามใคร นะเราก็อยู่อย่างมีความสุขมายาวนาน ซึ่งคำสอนที่ดีงามนี้ อย่างนี้ เราได้มาจากดินแดนนี้ คือประเทศเนปาล มาจากบรรพบุรุษของท่าน คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ได้เอาหนังสือ ธรรมะไปอ่านและท่านบอกว่าเพิ่งรู้ว่าในโลกนี้ มีหนังสือดีๆอย่างนี้อยู่ในโลกนะฮะท่านบอกท่านอ่านทั้งคืนเลย แล้วขอหนังสือ อีกตั้ง ขออีก10 เล่มเพื่อให้ สมาชิกของท่านในทำเนียบประธานาธิบดีได้อ่านต้องอ่านทุกคนและเก็บไว้ในห้องสมุด ในไลบรารีของประธานาธิบดี ว่าควรจะศึกษาคำสอน ของบรรพบุรุษคนเนปาลนี่คือมรดกของโลก ตอนนั้นทีมงานที่ไปมีแค่7ท่าน ก็เป็นพระอยู่ สี่รูป แล้วก็เป็นโยมบาสิกา2อุบาสก1ก็มีแค่นั้นนะที่ไป ที่เป็นชาวไทยเขาก็ไปอยู่ประมาณสัก4 เดือน5 เดือน 4-5 เดือน ก็ไป ช่วงแรกก็ไม่รู้จักใครฮะ ตัวเองไปที่นั่นเหมือนคนพิการอยู่3อย่าง เหมือนคนตาบอดหูหนวกแล้วก็เป็นใบ้ ตาบอดก็คือ วัดที่เราไปอาศัยอยู่ ออกไปซ้ายมือเราก็ไม่รู้มันไปไหน ขวามือเราก็ไม่รู้จะไปไหนโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้ เหมือนคนหูหนวกเพราะเขาพูดอะไรมาเราก็ฟังไม่รู้เรื่อง เราจะพูดอะไรเขาก็ไม่มีใครรู้เรื่องฮะ แล้ว ทั้งหมดที่ไปฮะ ไม่มีใครพูดภาษาเนปาลได้นะ แล้วก็ไม่มีใครที่พูดภาษาอังกฤษได้แบบเต็มที่เลยฮะภาษาอังกฤษเราก็ได้เหมือนที่เราเรียนประถมมานะฮะ นอกนั้นก็ค่อยๆจับศัพท์ทีละคำ ก็สื่อภาษาใจ เขาบอกว่ายูหน้าเด็กมากอะแต่ยูจะมาจัดงานใหญ่ๆอย่างเงี้ย ยูจะมาทำได้เหรอคำถามเขาอะแล้วคุณมากันแค่นี้เหรอ7 คน นี่คุณจะมาจัดงานเนี่ย มันงานใหญ่มากนะบวช1,000 รูปเนี่ย กัน เพราะตอนนั้นเชื่อมั่นว่า คนเนปาลเนี่ย เขาทำอะไรก็ได้ เขาก็มีคนทำคอมพิวเตอร์เป็นเขาก็มีหมอมีพยาบาลเขาไม่ใช่ประเทศที่กันดารขนาดนั้นคนรวยเขาก็มีนักธุรกิจก็มีที่เขา เป็นนักวิทยาศาสตร์เก่งๆมากมายเขามี แต่เราจะทำอย่างไรให้คนเหล่านั้นคนดีๆเหล่านั้นมาร่วมมือกันจัดกิจกรรมดีๆที่ผ่านมามันต่างคนต่างทำ ก็เลยใช้โครงการบวชครั้งนี้ในการดึงคนดีๆมารวมกัน นะก็นัดประชุมกับเขาก็หาล่ามมาแปล นะแปลเขาก็ถาม เขาถามว่าไอ้นี่จะทำไงหลวงพี่ก็เอาภาพที่วัดธรรมกายชี้เขาดูว่าต้องการอย่างเงี้ย เห็นภาพสุดท้ายเนี่ย แบบต้องเนี่ยจะจุดโคมอย่างเงี้ย เอาแล้วจะเอาโคมมาจากไหน ก็ เอาที่ประเทศเนปาลเนี่ยช่วยกันคิดดิ นะเขาก็คิดมาคนนั้นเขาก็ไปหาไม้ไผ่ไหมอะไรไหมราคาเท่าไหร่ นะถ้วยโคมจะหาเท่าไหร่อ๋อถ้วยโคมอ่ะถ้าถ้วยโคมเนี่ยราคา2 บาทไอ้นี่4 บาท เสาอันนี้10 บาทอันนี้20 บาท เขาก็ไปหามาช่วยกันคิดช่วยกันหา ยิ่งตอนทำห้องน้ำเนี่ยหลวงพี่ก็นึกไม่ออก บอกต้องการทำห้องน้ำ40 ห้องนะ ไปช่วยกันคิดเขาบอกไม่ยากอะทำ2 วันก็เสร็จหลวงพี่บอกทำห้องน้ำอะไร2 วันก็เสร็จ <laughs> รู้ไหมเขาทำไง เขาก็ไปที่ร่องระบายน้ำ แล้วเขาก็เอา ไอ้พลาสติกกับผ้ากระสอบสีน้ำเงินน่ะไม้ไผ่มาปักผ้ากระสอบสีน้ำเงินมา แล้วก็เอาตอกมามัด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  แล้วทำไงก็ถ่ายลงท่อระบายน้ำอ่ะอ้าวแล้วล้างไงเขาก็เอารถดับเพลิงอ่ะ ก็มาฉีดไล่เอา <laughs> ไม่ กองลงไป คือเขาก็จะค่อยๆคิดของเขาอะฮะ มันก็เป็น บรรยากาศที่มันคือทุกคนเขาจะคิดว่าคนประเทศเขาเขาอยู่ได้เขาแบบนี้ได้ คือเราไปคิดว่าอู้มันจะลำบากไหมมันจะยากไหมเขาไม่ลำบากนะฮะ แล้วก็เอ๊ะแล้วที่วัดเรามีตรวจสุขภาพเนี่ย จะต้องเอาหมอจากเมืองไทยไปไหมเนี่ย เอาหมอคนไทยไปก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องอีก ก็ต้องเอาหมอที่เนปาลสิเราจะเอาเงินที่ไหนไปจ้างหมอ เขาเปิดคลินิกวันหนึ่งเขาได้เท่าไหร่อ่ะ แล้วเราเอาเขามาอยู่ประจำเงี้ยเราจะเอาเงินที่ไหนไปจ้าง แต่พอคิดใหม่ ไอ้นี่คือคนประเทศเขา หมอที่เป็นชาวพุทธก็มี ถ้าคุณจะบวชลูกหลานคุณคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่แต่คุณมาช่วยกันจัดสิ ถ้างั้นเขาก็รวมกลุ่มได้หมอมา15คน กับพยาบาลอาสาสมัครสาธารณสุข ได้มา 30-40 คนแล้วก็จัด คิวเป็นเวรยามมาค่อยตรวจสุขภาพมาอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำกันเองหมดเลย ดูแลเรื่องสุขภาพ นะ บอกเอ๊ะไม่มีอาสาสมัครอยู่วัดธรรมกายอาสาสมัครมีเยอะเนี่ยแต่อยู่ที่นั่นไม่มี ถ้าเอาคนมาทั่วๆไปชาวบ้านทั่วๆไปมา ไม่รู้จะสั่งการยังไง แล้วมีใครที่มีระเบียบวินัยอยู่แล้วเราก็อ่ะมีลูกเสือ งั้นก็เป็นลูกเสือมา เอาลูกเสือมาทีนี้เขาก็ต้องมีคนสั่ง ก็บอกเอาหัวหน้าลูกเสือมาประชุมกันก่อน หัวหน้าลูกเสือมาแต่ละเมืองอะ40 คนแต่ละกลุ่ม พอมาก็เอามาประชุมอยู่ด้วยกันมัน 4-5 วัน พอประชุม 4-5 วันปุ๊บหล่อหลอมเขา เขาจะติดอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไม่ได้หรอก ตอนนั้นก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเขา โดยการให้เขาเอากระดาษมาใบหนึ่ง แล้วก็ทำจุด9จุด แล้วก็บอกว่า ช่วยลากเส้น ลากเส้นนะต่อเนื่องกันเป็นเส้นตรงต่อเนื่องกันโดยไม่ยกปากกาเนี่ย4 ครั้งให้ผ่านทั้ง9จุดได้ไหม ก็มีคนหนึ่งบอก คือหลายคนมาลองทำแล้วบอกไม่ได้หรอก นะฮะ เพราะลองมาหมดแล้วไงอีกคนหนึ่งมีคนทำได้จริงๆบอกทำได้แล้ว ไหนมาดูสิ ทำได้จริงๆทุกคนก็โอ้โหดีใจฉันทำได้ไงอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอทุกคนก็อ๋อมันเป็นไปได้ ตอบตัวเองให้ได้ว่าสิ่งที่เราทำนะ เราทำเพื่ออยากให้เราเห็นว่ามันดีใช่ไหม สังคมได้ใช่ไหม ลูกหลานเราได้ใช่ไหม พ่อแม่ของลูกศิษย์เราก็ได้ด้วย ตัวเราก็ได้ แสดงว่า ไม่มีอะไรเสีย เรา ในเมื่อเราอยู่ในฐานะผู้ให้ เราก็เลยไม่ต้องไปกลัวอะไร เพราะเราไม่ได้มาเอาอะไรเราไม่ได้เงินเป็นค่าตอบแทน เรามาอยู่ในฐานะผู้ให้ ดังนั้นเนี่ย บทบาทของครูครั้งนี้ ได้ชื่อว่าเป็นบทบาทของพระโพธิสัตว์ ที่แท้จริง ครูคือปฏิมากร ผู้จะปั้น ลูกศิษย์คนหนึ่งเหมือนก้อนดิน ก้อนดินให้เป็นอัญมณีอันทรงค่าก็ได้ จะปั้นเป็นพุทธรูปจากดินเหนียวธรรมดาปั้นเป็นพุทธรูปก็มีคนกราบไหว้ สิ่งที่ทุกคนแสวงหาและเรียกร้อง อยู่ทุกวันนี้คือ อยากให้ทุกคนในสังคมเป็นคนดีแล้วครั้งนี้คุณครู จะเป็นผู้ที่ให้ในสิ่งที่สังคมถามหาและแสวงหามาโดยตลอด การสร้างคนให้เป็น คนดีของสังคมขอเจริญพร
สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา